บทสวดที่14บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังมีสุตังเอกังสัมยังยพระขวาสังเคสุวิหารติกับปีลาสตมีมหาวันีมหาตาพิคุสังเคนะสังเติงปัญจมัตเตหิพิคุสัตเตหิสภะเหวาวาลาหันเตหิทัศหิจาลุกะทัตุหิเทวตาเยปุลเยนิจันณิปไตตาหุติพระขวันตังทัศนายาพิคุสังขสัตอัตะโคจัตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานางเอตตาทะหูสิอายังโขพระขวาสังเคสุวิหารติกับปีลาสตมีมหาวันีมหาตาพิคุสังเคนะสังเติงปัญจมััเเเตตตหหหิิิิุสสว ท้าสัจจะเหีร ah ูตาคาตูเหติวตาเยปุงเยนินะจานิปฏิตาหุติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังขสัยานูนะมะยัมปีเยนะพระขวาเตนุปัสังการเมยามะอุปัสังขามิบาพระขวัตูสันติเกปันติกาคาถาปะเสยามาติอาตโกตาเทวตาเสยยะาถาปีนามาพระละวาปุริโสจำมันทิ่ตังวาบาหังปสาเรยะปสาลิตังวาปาหังตามิเชวะเอวะเมวะสุตาวาสสอสิวะสุอัตระหิตาเถพักวัตุ ปุระตัปะตุระหังสุอัจโคตาีวตาภะขบันตังอิภะพิวาตีวะเอกามันตังอจังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะขบวตูสันติเกอิมังคตังอาภาสีมหาสามะโยปวัตตันเมงเกวะกายาสมาคตาอาคาตมหิมังธรรมะสามะยังตักขีตาเยวะอปาราชิตตังคันติอัจโคปาราเทวตาภะขบวตูสันติเกอิมังคตังอาภาสี ตักลาพิกาวูสัมาหาจังสุตตังอตุอัตโนอุชุกขะมังสุสาระชีวะเนตานิคเนวาอินทรายานิละขันติบันคิตาติอัตโกบลาเทวตาพระขวตูสันติกีอิมังคทาณาปาเสยเจวาก ha, ีลังเจวาปลีกังอินทกีลังโอหกจามัยเมจเตจารันติสุทาวิมาลาจักโุมาตาสุชันตาสุสุนาคาติอัตโกบลาเทวตาพระขวตูสันติกีอิมังคทาณาปะเสยเกีิพุทธังสารนังคาตาเสนะคาเตมิสันติอปายะ ภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายายังปาริสปูริสันติิเตตโคภควาลพิคุอัมันเตสีเยภูมิเยนะพิคเวทัสสุโลกาธาตุสูเทวตาสานิปติตาหุติตถาคตังทัศนายาพิคุสังคศาสยปิติพิคเวอหีสุงอติตามันทานาอัหลันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิ พระขวันตานังเอตตปะละมะเยวะเทวตาจานิปติตาอังเฮสุเมยยะตาปีไมหังเอตตละหิเยปิเตภิกเวภะวิสันติอนาคตะมันตานังอรหันโตจามาจัมพุทธติจัมปิพระขวันตานังเอตตปะละมะเยวะเทวตาจานิปติตาภะวิสันติเซยยะตาปีไมหังเอตตละหิเวจิกิสามิภิกเวเทวะกายานังนามามิจิตายิตามิภิกเวเทวกายานังนามามิจิสิกสามิภิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมานะสีโลสิกะโลทะภาวิสามิติเอวังพันเตติ โอภิกคัวพวระวัโตปัจจัยสูสมงพระวาอตตะทับุจะสีโลกามนุษกาจามิยันถาภูมาตคัสติตาเยสิริเยเซตตาสิริคันทัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสลีนารูมาหังสาสามพุโนโอทาตามะนาจาสุทันทุริปะ ตันนาวิลาปิญโยปัญจสเตยันวาเกไว้ในกปิละวัตเวียตาตัวมันเจนิสตาสาวเกสละเนละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาตาพิกโวเตจอปามะกะลุงสุวาพุทธศาจละนางเตสัมปาตุลกยานังอามะนุสานะทัศนังอเปเกสตะมาทักษุงสหัสสังอัตทะสันตลิสตังเอเกสหัสานางอามะนุสานะมาทักษุงอเปเกนันตามาทักษุง พิสาสภาภูหาอหุงดัจจสัมพันอภิญญายะวะวะเกวานาจักุมาตตโตมันจะยิ่ัตธาสวัสดสาระนิลติเทวกายายิกันตาเตวิชานาตาพิกาโวเยวหังจิตายิสามิกิลาหิอนุปปุูพสูสัตตาจารสะวายะขาภูมากัปิลวัฒวาดอิติมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยาสัสเสนอกัฒมานาภิกกรรมมุมพิคุนังสมิติงวะนังชืชืหาจาเฮมวตายาขานานาต่วัวนิโนยิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยาสัสเสนอ โมทมานาภิกมุโาพิจุนังสมิตริงวันังสาตาคิราสีหาทะยัขานานะจาวันนิโนยิมันโตชุดิมันโตวัฒนะวันโตยัสสะสินโมทมานาภิกมุมพิจุนังสมิติงวะนังอีเจเจโสาสหาสะยักขานานะจ่าวันนิโนยิมันโตชุดิมันโตวัฒนะวันโตยัสสะสิโนโมทัสมานาภิกมุ พิกคูนางสัมิติงว่านางคุมพิโรลราชคั่งหิคูเวปุษัสารนิเวศนางปิณโยนางจต่าสหัสสังยะขานางไปยิปูไปยิลูปะสติคุณพิโรลราชคั่งหิคูสุภาค่ะสมิติงว่านางปริมาจติจังราชาธาตะระโตปชาสติคันธปานางอาทิตยมหาลยายาศิสุปุตตาปิตาจพาวอิทินามามหาภลาอิรธิมันโตจุติมันโตวัฒนะวันโตยสศิสิโนมัทมานาพิการมุมพี่คนางสมิธิงว่านางทักขิ นัตจะที่สังราชาวิรุโหตปัสสาสติภูมิธัญญนาธิปติมหาลายายัสสิโสปุตตาปิตจะพ่ะโมอิทินามามหาระลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยศศิโนมัมานาพิการมงพิคุนังสมิติงว่นังปัจฏิมัจจติสังราชาวิลูกุปจาจตินาคนาอธิปติมหาราชายศศิโตพุตตปิตจัพภาอวิธินามามหาพระลาอิท <stop> ิมันโตชุต <stop> ิมันโตวัฒนาวันโตยศศิโนมัมานาพิการมงพิคุนังสมิติงว่นังอุตระจาที่สังราชาคูเวโรตปจาจติยานานณาอธิปติมหาราชายศศิโตพุตตปิตจัพภาอวิ อีที่นามาวามหาภะไที่มันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยัสสาชโนวัฒนานาภิกษมงพิกุนังเถริมิติงวัณังปุริมาทิสังระตะรัตโททักสเนนะวิรุณะโกปชีเมนะวิรูปภูปเวโลอุตตลังทิสังจัตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธสมมนาอัตจังสูวะนิกะปีละวัตเวเตสังมายาวิโนตาสาภูวัจานิกาสทามายากูเวนเกเกตุวิเกทุวิปูตุวิปูจาวิปูโตสหาหจันทโนกามเสินตจ่า กินุมันทูนิมันทูจัปนาทูอุปมัตทูจัเทวสุทูจัมัตตาริจิตตเสโนจัคันทปูนะลูราชารโนสโกอาคูปัญจสศิกขเจวติมพระรูสุริยะวัชชาเอเตเจเลจาราชานคันทปาสหราชุพิโมทนาพิกามงคิคือนังสมิติงวะนาอ่ะนะครับอ่ะทาคูณะพระ นาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัรมพัฒสะสาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนารัฐรัาจักอาคูนาคายาศาชินเอราวันโนมหานาโคโสปาค่ะสมมิติงว่านางเยนาคาราเชสหาสาหันติที่พาทิชาปชีวิตจักกูเวหายาสาเตวณัมัทธะปตาจิตาสุปนาอิติเตสะ เตสะนามังอะยันตานาคาราชานมาสีสุปันนโตเกมากาสิพุทธูสันหาหิวาจาหิวปยาหยันตะนาคาสุปนาสาระมะสาระนะมะกังสุ พุทธังชิตาวชิลาหาเทนะสมุททางอสุราจิตาภาระโตวะสวเสติที่มันโตยะสัจฉินกาละกัญชามหาปิมาอสุราธานะเวกัสะเวปัสิติสุจิติจัปหาระโตนโมจิสหัสตัดจัตตัจพุริฏฐุนานังสมเพวโรนามกาสันนังหิวาพระินเสนังราหูพันธะมุปาขมุสมะโยธานิพันธันเตภิกุนังสมมิติงวะนัง อาโปจัตเทวาปทวีจัตเจโชวาโยตตาคัมโมวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมยัสสัสหะเมตาการุนากายิกาอภูเทวายัสสะชินุทัสิเตชะตถาคยาสเพนานาตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสะชินุมัทมานาภิการมุงพิขุนังจามิติงวะนังเวทูจัตเทวาจัสรีจัสมาจัตูเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจันทัสมาคูปุรักขีจัจุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขีตาน้าขันตานิปุรักขีวาอาคูมันทวะลาหะกะวาสุนังสาวะคูเศรษฐู เซโยโคปาคาปุรินทัตโตชาเสตีชาสากายาสัพเพนานะต่างวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนะวันโตยะสัจจิโนุมัทมานาพิการมุภิคุณังสมิติงวะนังอาธาคาอาทาคู่จาราคูเทวาชาลามัคีตศิขาลิวะอริทกาจาโลชาจารภูมามุภานิพพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจารจุตาจาอานิชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวะวาสะ วะเีศินทถสิติท้าสัตถกายาสพินานาแต่วันนี้นยิมันโตชุติมันโตววัฒนะวันตยัสสศิโนมาถมานาปิการมุปพิจุนังสมุจริงวะนังสมานามหาสมานามานฐามนุสุตตมาคิดาปตุศิกาอาคูอาคูมโนปตุศิกาอาถาคูฮาโลยูเทวาเยโลหิตะวาศิโนปะละคะมหาปะละคะอาคูเทวายัสสิโนท้สิติท้าสัตถกายาสพินานาแต่วันนี้น อิทีมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสชิโนมทามานาปิกามุพิกุนังสมิติงวังสุมกากระุมหาลุนาอากูเวคะนัสสหะโอทาตหะโอทาตคัยหาตาโมคาอากูเทวาวิจักขณะสัทามันธาหาราคาชามิสจกาจยัสสชิโนท่านะยังอาคาปชุนโนโยทิจาระปะอภิวัตติทัศเตสัจธากายาสเพนานาต่าวันนิหนูิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสชิโนมทามานาปิกามุ พิกจุนังสมิติงว่นังเขมิยาดุสิตายามาทัตกาจายาสัสิสุสัมพิตรกาลามาศิทธาโชตินามาจาราวะนิม马拉ณนะนิมาละนะละติโนอาคูอาสาคูปะละนิมิตาทัศิเตสัตาทากยาสัพเพนานาตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตววัฒนะวันโตัวยะสัชิโนมาตัมนาภิกาโมกิจูนังสมิติงว่นังสัตเฐเทเทวานิกายา สภานะแต่ว่าน,นิโนนามันวะเยนะกกันชุงเยจเลทัสาสหาปะปวุทธาชาติมัคขีลังโอคตินะมะนาสวังท่าเคมโมกะ,ะลังนาคังจันทะวะอัจิตาตังสุลันมาปัะลละมะตโตจาปุตตะอิทะมะัมมัตโตสาหะจันนางกูมาลูติโสจาโสปะคะสามิติงวะนางสหะลัมมะโลกานังมหาลัมมาพิิฐะติอุปปันโนชุติมัตโตกันนาไกโายยัาสาสิโสทัศิธาอิสาอาคูปันเจก,กาวะสวะวัตตินโนติ เตสัจจมัทโตวอาคาหาลิโตูปาริวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเตเทเวจะลัมมะเกมะลาเสเนอภิการมีปัญจกถาสะมันที่ยังเอทะคันหะทะอปทะลาเกนะพันธะมัทูวสมันตาปาริวาเลทะมาวูมุติธะกูตินังอิติธะสามมหาเสโนกันหาเสนังอาจเปสใย้ปะ ปาทินาปะละมาหัตตะสลังกานวานะเพลระวังยัถาปวุตสะโกเกโทททะนยันตุสวิชุกูตถทาสุปจจุทาวันติถังโกสังกุโลอัสยังวเสตจจะสัมพังอภิการยะว่าว่ากี่วันนะจากภูมาตะตัวมันจะยี่สัทธาสาวกิสารณีละติมาลสีนาพิกันตาเตวิชานาตะพิเโวเตจะอปะมะกะลุงสุวาพุทธศาสารนังวิตตะราคะ วิตาลาเคหิปะกามุงเนสังโซมังปีชยุงสัมเพจิวชิตะสังขามาพยาติตายาสานิโมทันติสหพูเตนิสวะกาเตชะเนสุตติบทที่สิบห้ามงคลจักรวันใหญ่สิริธิมติตีโชชะลสิทธิมหิทธะมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสะสัมพันตะลายะนิวารณะสะมัตถะ พระขวตัวอรหันตสัมมาสัมพุทธสสะฟังติงมหาสัมหาภูริสระขานานุภาเวนะอาศัยญานุพยัญชนะนุภาเวนะอัจจุตละสัตตังคลรานุภาเวนะสัมพันละลังศีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปัลมิตานุภาเวนะทัศอุปัลามิตานุภาเวนะทัศปรมัตตปาลมิตานุภาเวนะศีสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ สังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมมังคันทานุภาเว right นะนวโลกุตตะละธรรมานุภาเวนะอจังกีกับมังคานุภาเวนะอสัมมิมาปันติยานุภาเวนะชัสสะปัญญานุภาเวนะจตุสัญจายานุภาเวนะชัสสะภะละยานุภาเวนะ สัมพันยุตญาณานุภาเวนะเมตากรุณามุทิตาอุเบกานุภาเวนะสัมภะปาริตานุภาเวนะนัตตะนัตตะยะสะระนานุภาเวนะตุยหังสัมภะโลคโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัสุปายาสาวินัสันตุสัมภะอันตรายาปิวินัสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังสัมมิชนตุทิกายุตตาตุยหังหุนตุสัมมะสัตวัชชะชีเวนะสะมังคิโกหุนตุสัมภะทาอากาสัปปะฏะว ปะวะนะันพูงคังคามหาสม,มุาาาาทาอารักกาเทวตาสะทาตุมเฮอนุรักษันตุ พระวันตุสัมภะมังคลังละขันตุส ah. ัมภะเทวดาสัมภัสพุทธานุภาเวนะสัทธาสุนตีพระวันตุติสัมภัวันตุสัมภะมังคลังละขันตุสัมภะเทวดาสัมภะสัมผานุภาเวนะสัทธาสุนตีพระวันตุติพระวันตูสัมผัสมังคลังละขันตูสัมผัเทวดาสัมผะสสัมผานุภาเวนะสัตตาสุนตีพระวันตูตีนักขัตตยะขพุทธานังป่าปะขานิวาลนาปาริตตสานุภาเวนะหันวัติสังเวทเวนะขัตตยะขพุทธานังป่าปะขานิวาลนาปริตตสานุภาเวนะห และนาปริตตสารุภาเวนะหันาหาวาติสังกุเ,เว บทที่สิบหกพันเทกะรัตคาถาอติตังนาวาคาเมยานปปติการเคนอณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาติทีทำประหินันตังอปัตตจาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลัไปะแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันไม่ถึงปัจจุปัจจนะจโยธรรมตตาตตาวิปัสสิติอสังหีรังอสังคุมปังตังวิทามะนุนูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่ก่อนแกงในธรรมธรรม ป,ปอ,อาเชว่ากิจจะมาตับปังกูชัญญามระนางสุเวเพึงทําความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหินโนสังฆาลันเตนะมาหาเสฮเนนะมันจุนาก็เพ,าเพราะว่าความเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังมิหาลิมาตปิงอางโฮรตะมะตะติิตัง ตังเวพันเีกะรัตตุติสันตุอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบคุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดการทั้งกลางวันและกลางเ้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการตัวนี้แลบที่1ิบอเจดอภินปัญเจวะคะอภินหะปันเจเวขะ,ะนะปาทะ ชะลาธำโมเหตุชะนาชะลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธทำโมเหตุพระยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพุนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะมำโมเหต่มรณะงอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้จะเพยเหิ่เมปีเยหิมนาเพเหินานาภาวววินาภาววเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องเล่นวัาเกี่ยวของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรมะสกุหิกกรมะายาตากรมะโยนิกรมะปันทุกรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นขององตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกับวิสามิกรายยานงวาปังวาตัสทายาทาพระวิสามิเราอยากทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราอยากเป็นทายาคือว่าอยากต้องได้รับผลของกลรงน้นสืบไปเอวังอับหีเหหพินหังปัญจะเวขิตัพพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆุปันเทือน